สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทอีกแล้วนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับ อ่าน้องเล็กของเรานะคะหกล้อเล็กของเรานะคะ ก็มีชื่อรุ่นว่า NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นหกล้อที่ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ธุรกิจนะคะ เพราะว่าเป็น อ่าหกล้อที่ค่อนข้างคล่องตัวนะคะ เข้าซอกตอกซอยได้ง่ายนะคะ เหมือนอย่างกับรถคันนี้นะคะ ก็เป็น อ่ารถน้ำแข็งนะคะ ต่อตัวถังเป็นตู้เปียกนะคะ บรรทุกน้ำแข็งนะคะ สำหรับสเปคของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่าเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามพัน ซีซีนะคะ แล้วก็ให้กำลังแรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ แล้วก็เป็นเรียกได้ว่า เป็นรุ่นนิยมในหลากหลายธุรกิจทั้งรถน้ำแข็งหรือว่าจะเป็นพวกตู้แห้งนะคะ อ่านำไปบรรทุกพวกขายของตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า อ่าขายสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมค่ะ ส่วนความยาวของรุ่นนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่ช่วงสั้นเลยนะคะ ช่วงสั้นก็อยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะคะ ก็เป็น อ่าช่วงที่ค่อนข้าง อ่าสั้น แล้วก็คล่องตัวนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่วงความยาวก็คือ สี่เมตรสาม นั่นเองนะคะ ก็ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าแบบน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น อ่าหกล้อขนาด เล็กนะคะ แล้วก็มีราคาที่แบบจับต้องได้นะคะ อยู่ที่ อ่าล้านนิดๆนะคะ แล้วแต่การต่อตัวถังด้วย สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากได้อ่าหกล้อเล็กอย่างคันนี้นะคะ NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะคะ หรือว่าจะ สอบถามหรือปรึกษาการต่อตัวถังไม่ได้อยากได้ตัวถังแบบนี้ ตัวนี้ก็สามารถไปต่อเป็นเป็นกระบะดัมเป็นกระบะคาร์โก้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่หน้างานของอ่าคุณลูกค้านะวะนะคะว่าใช้งานแบบไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามที่เซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง ค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถนะคะ ในบางช่วงก็จะมีรถให้ดูนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ ถ้ามีรถเซลแคทก็จะแจ้งนะคะ ว่ามีรถให้ดูที่โชว์รูมสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ก็โชว์รูมของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่อ่า อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ อยู่กับ ข้างๆโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ถนนบุรีรัมย์นางรองนะคะ มาง่ายมาสะดวกสำหรับท่านไหนมาไม่ถูกก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ